You are watching the Global Fight Champion Challenge live from Max Muay Thai Stadium in Thailand. And now a moment that you have been waiting for. The 52 kilogram Champion Challenge. Challenger from Laos, he will clash with TheChampion from Lamphun, Thailand. Can he defeat him? Let's find out. เดินทางมาถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการครับกับศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัม ผู้ท้าชิงชาวลาว จะมาเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดจากแชมเปี้ยนชาวลำพูน เรามาร่วมลุ้นกันว่าแชมป์ของเราจะป้องกันแชมป์ไว้ได้หรือไม่ครับ ผู้ท้าชิงในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวลาว ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายแสนสุขยิม Introducing our challenger, he fighting out of the blue corner tonight, representing Laos and training out of Kai Sansuk Gym. He holds a professional record of 47 fights and 35 victories. Ladies and gentlemen, please welcome ชายกลาง สอสมบัติ
The Global Fight.
Ladies and gentlemen, let's give him a round of applause. Entering the ring right now is your Laotian challenger. He's fighting out of the blue corner tonight. Let's hear for ชายกลาง สอสมบัติ และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็น The Global Fight Champion รุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัม ตัวแทนนักชกจากจังหวัดลำพูน ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายออสนิทพันธ์ And his opponent in the red corner, he is the 52 kilogram Global Fight Champion representing Lamphun Province, training out of All Sanit Pan Gym with professional records of 59 fights and 44 victories. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรป่าซาง อสนิทพันธ์
The Global Fight.
Ladies and gentlemen, please welcome the 52 kilogram Global Fight Champion representing Lamphun Province, training out of All Sanit Pan Gym. Put your hands together for เพชรป่าซาง อสนิทพันธ์
เอาละครับท่านผู้ชมครับ คู่ไฮไลท์ของเราเดินทางมาถึงแล้วครับ ในคู่ที่ 5 ของรายการ The Global Fight Champion Challenge ครับ เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกครับของนักชกชาวลำพูนครับเพชรป่าซางอสนิทพันธ์ครับ และวันนี้จะเปิดโอกาสให้เจ้าชายกลางสอสมบัติ หรือว่าชายกลางครูออสเมืองพลทอง นักชกจากสปป.ลาวขึ้นกระชากเข็มขัดครับ เอาละครับแชมป์ในรุ่นพิกัด 52 กิโลกรัมจะเป็นใครจะป้องกันแชมป์สำเร็จหรือไม่ตามกันเลยครับ
นักชกมุมน้ำเงินครับผู้ท้าชิงในค่ำคืนนี้ชายกลางสอสมบัติครับนักชกวัย 26 ปีจากสปป.ลาว ปัจจุบันเก็บตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายแสนสุขยิมครับที่เมืองพัทยามีมิตรใหม่สอลุงนครเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ4ฟอร์มหลังว่าฟอร์มสดเหลือเกินครับน็อกยกแรกถึง3ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน1ครั้งครับชายกลาง ส่วนผู้ท้าเป็น TheChampion ครับ แชมป์มุมแดงวันนี้ก็คือทางด้านเพชรป่าซางอสนิทพันธ์วัย 18 ปีจากป่าซางลำพูนครับ มีชื่อจริงว่านายธีรพัฒน์พันนาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอสนิทพันธ์มีอาจารย์สนิทประสมนามครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
เอาละครับ แชมป์เส้นนี้ครับได้มาจากการชิงกับณฤพลสอเทพสตาร์ครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาครับสำหรับธนาเพชรป่าซาง เอาละครับ ส่วนทางด้านเจ้านักชกจากสปป.ลาวครับฟอร์มดีฟอร์มสดครับ4 ฟอร์มหลังชนะ 3 ครับและเป็นการชนะน็อกถึง 3 ครั้งชนะน็อกยกแรกนะครับถึง 3 ครั้งแล้วก็แพ้คะแนนครั้งเดียวครับ เอาละครับยกที่ 1 ตามกันเลยครับการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกของเพชรป่าซางจะป้องกันแชมป์สำเร็จหรือไม่ครับ
มาดูกันว่าแชมป์จะยังอยู่ที่ลำพูนหรือว่าจะข้ามไปสปป.ลาวครับ เป็นเกมที่น่าติดตามรับชมเป็นอย่างยิ่ง
นะครับขวาของเพชรป่าซางเจอสวนครับพยายามจะสวนแบบทีต่อทีเลยครับ นะครับกำปั้น 1-2 ใช้การเตะหลุดถึง 2 ครั้งแล้วนะครับ นะครับทิ้งด้วยกำปั้นขวาเข้ามา นะครับแลกแบบทีต่อทีอีกครั้งครับ ชายกลางโดนถีบด้วยซ้ายพยายามจะสวนคืนด้วยซ้ายก็หลุด 3 ครั้งแล้วนะครับที่เตะหลุดไปครับธนชัยกลาง
ยังหาโฟกัสไม่เจอครับชายกลางเรดาร์ยังไม่ทำงานครับเดินหน้าต่อ เดินจี้เดินเบียด
ครับวางด้วยแข้งขวาครับชายกลางตบด้วยซ้ายเข้ามา ดึงจังหวะเอาไว้แล้วเตะกินเปล่าเลยครับธนาเพชรป่าซาง
ครับ ยังห่างครับระยะการวางแข้งของชายกลางยังคลำเป้าไม่เจอครับ
ครับ พยายามจะขยับเบียดเลยครับหมัด 1-2 อีกครั้งครับของธนาเพชรป่าซาง
วันนี้มาไม่ปะทะครับเพชรป่าซางใช้เหลี่ยมใช้ไอคิวเข้ามาช่วย รัดล่างมารวบยังหมุนตีไม่ได้ครับจับในได้อย่างเดียว กรรมการแยกออกมาครับกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อย
ชายกลางพยายามจะขยับโดนเล่นงานทั้งพับนอกพับในครับ เพชรป่าซางรอจังหวะจิ้มด้วยหมัด 1-2 ชายกลางสวนด้วยแข้งครับ เอาละครับกระชับพื้นที่เร็วขึ้นครับสำหรับทางด้านชายกลางจับใน
จับในนี่เป็นทางด้านเพชรป่าซางครับรวบล่างเอาไว้ครับรับล่างเหนียวเหนียวชายกลางยังขึ้นไม่ได้ครับ
เอาละครับถีบด้วยขวาครับเพชรป่าซาง กรรมการใจดีเบรกเกมก่อนครับ แล้วเตือนไปที่ทางด้านเพชรป่าซางครับ นี่แหละครับ จับหลักตั้งลำเยอะเกินไปหน่อยครับเพชรป่าซางโดนกรรมการเตือนไป1ครั้งครับ
ถอยไม่ได้แล้วครับเพชรป่าซาง ต้องหันมาเดินเข้าหาบ้างแล้วแหมทางด้านชายกลางจับในได้หอยเด้งตีครับเด้งเริ่มเด้งตีได้ วงในเริ่มได้ผลครับชายกลาง
ครับเพชรป่าซางวางด้วยแข้งขวาเจอหมัดของเพชรป่าซางเจอหมัดของชายกลางและขวางหน้าปักด้วยศอกซ้าย เอาละครับขวางไว้แล้วปักด้วยศอกขวาอีกทีครับชายกลาง
นี่นะครับชายกลางนี่เป็นนักมวยที่ใช้ศอกได้ดีครับ ฟอร์มล่าสุดก็เอาชนะคู่ชกมาด้วยลูกศอก
เตะขวาแต่นี่แหละครับ มาเกี่ยวแล้วหักเทเลยครับทางด้านเพชรป่าซาง เอาละครับแข้งขวาขนาบเข้ามาแล้วเทลงไปเอาคืนครับ
นี่นะครับเอาคืนทันทีทันควันครับชายกลางไม่ยอมเสียเปรียบนานครับ
อ้าวแม่ท่านผู้ชมครับขัดกันไปขัดกันมาครับ โอ้เป็นทางด้านชายกลางที่เสียหลักล้มไปในจังหวะสุดท้ายเอาละครับเพชรป่าซางเดินหน้าตบด้วยซ้ายแล้วพยายามจะบวกคืนเลยครับชายกลางเอาละครับขยับเข้ามาขวาในล็อกล่างเอาไว้แล้วทุ่มทิ้งอีกที หมดยกที่1ครับ
The Global Fight.
ไม่ง่ายซะแล้วครับท่านผู้ชมครับการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกของเจ้าเพชรป่าซางอสนิทพันธ์ครับเจ้าของแชมป์ในรุ่นพิกัด 52 กิโลกรัมจากจังหวัดลำพูนครับ ดูภาพช้าครับ3นาทีแรกที่ผ่านมาพยายามจะอาศัยจังหวะฝีมือก่อนครับ ปล่อยให้ทางด้านชายกลางเดินเข้าหาแต่ว่าพอโดนกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อยเตือนก็พยายามจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ นี่ครับจังหวะขวางหน้าของชายกลางครับพยายามจะฟันด้วยศอกแล้วเกี่ยวแล้วตัดทิ้งเอาคืนได้เหมือนกันครับสำหรับทางด้านชายกลาง นี่ครับมุดเข้ามาแล้วพยายามจะล็อกล่างแล้วทุ่มทิ้งเลยครับแม่ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับหัวร้อนง่ายทั้งคู่ครับเอาละครับยกที่2
มาชมกันเลยครับยกแรกเห็นเหลี่ยมเห็นทรงมวยกันบ้างแล้วยกนี้หวังจะปะทะมากขึ้นครับชายกลางเดินเข้าไปหาแทงแล้วขวางเอาไว้ครับ
เอาละครับ แยกออกครับแยกออกเปิดเกมตามสไตล์อยู่แล้วครับนักชกจากสปป.ลาวแข้งขวาของเพชรป่าซาง
วางตรงนี้วางได้แม่นยำครับเพชรป่าซางแข้งขวาเต็มชายโครงครับ
เอาละครับกดนายตีด้วยซ้ายมาแล้วครับบรรเลงเพลงเข่านะครับนักชกจากสปป.ลาวแล้วฟันด้วยศอกซ้ายอีกทีนี่แหละครับเริ่มจะเร่งเครื่องมากขึ้นครับชายกลาง
เป็นนักมวยที่ใช้ศอกได้ดีครับ ลักไก่สับไปเรื่อยครับชายกลางวงในพยายามเดินจี้ถึงตัวอยู่ห่างไม่ได้ครับแข้งขวายังรอทำงานอยู่ทางด้านเพชรป่าซาง
ครับตีด้วยขวาตีด้วยขวาแม่เป็นซ้ายครับซ้ายอีกครั้งครับทางด้านเพชรป่าซางขึ้นบนไม่ได้เหมือนกันครับ เอาละครับ ชายกลางขยับบังอาวุธไว้ก่อนพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเพชรป่าซางพยายามจะทิ้งด้วยหมัดแล้วเกี่ยวได้จับใน ตีด้วยซ้ายครับ แต่ชายกลางยัดไส้คืนแล้วตั้งกำแพงเอาไว้แล้วทุ่มทิ้งเลยครับ โอ้ เอาละครับ หักแชมป์ทิ้งลงไปครับทางด้านชายกลาง
นี่นะครับจังหวะสุดท้ายทุ่มถึงจนได้ครับชายกลางเดินหน้าต่อมีหมัดเติมเข้าไปจับในมารวบล่างเอาไว้ครับเพชรป่าซางรวบแล้วก็หาจังหวะเด้งตี
ครับแยกออกก่อนครับ วางด้วยแข้งขวา ชายกลางขยับตบเป็นเพชรป่าซางตบด้วยซ้ายครับทิ้งด้วยหมัดขวามาเลยครับหมัดชุดของธนาเพชรป่าซางเจอศอกของธนาชายกลาง ครับวงในตีซ้าย แล้วจับง้างครับเจอกดแขนเอาไว้ก่อนครับ ฟันไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายของชายกลาง
เดินหน้าต่อครับชายกลางเริ่มสู้เข่าเริ่มสู้วงในครับ เพชรป่าซางหันมาหวดแข้งขวาพับนอกย้ำไปทีหนึ่งโอ้หน้าสะบัดครับแพ้กลาง
ครับแล้วแข้งขวาเติมเข้ามาชายกลางพยายามจะเหวี่ยงหมัดคืนครับแล้วเสียบใน วงในจับได้ตีด้วยซ้าย แต่ว่านี่แหละครับพอโดนรัดเอวแล้วตีลำบากครับ
ต้องเดินหน้าต่อครับ พยายามเติมเกมต่อไปอยู่ที่ช่วงปลายยกที่2ครับ โดนบวกหมัดบวกมาชายกลางไม่สนครับต่อยได้ต่อยไปขอลบวงในขอสู้เข่าครับตอนนี้
เอาละครับ พยายามจะหาจังหวะดึงไว้แล้วคืนด้วยแข้งขวาครับชายกลาง เอาละครับเพชรป่าซางพยายามจะบวกหมัดแรกตบด้วยซ้ายบ้างถีบด้วยซ้ายสกัดเอาไว้ โอ้นี่ครับเน้นที่หมัดครับแล้วเกี่ยวได้ยกทิ้งเลยครับ
เอาลูกนี้เสียหลักเสียทรงครับไม่เป็นไรครับลุกเร็วเดินต่อครับชายกลาง
ครับถีบด้วยขวา อาศัยจังหวะฉาบฉวยครับ ขวางหน้าเอาไว้ชายกลาง กดแล้วงัดด้วยศอก แต่ตีไม่ได้ครับเอาละครับ หาช่องคืนหาช่องตียังไม่ได้ครับแข้งขวาของแต้มเพชรป่าซางตบด้วยฮุกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวา ครับเน้นที่หมัดไล่เข้ามาแล้วหมดยกที่2ซะก่อนครับพักแป๊บเดียว
The Global Fight.
เราย้ำกันอีกครั้งนะผู้ชมครับช่วงนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารโปรแกรมการแข่งขัน ของรายการ แม็กซ์มวยไทยได้นะครับผ่าน Facebook TheChampion มวยไทยตัดเชือก ยังมีทั้งการถ่ายทอดสดครับไลฟ์ Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพจ Facebook ของ TheChampion มวยไทยตัดเชือกสามารถติดตามชมได้อีกหนึ่งช่องทางครับนอกเหนือจากทางช่องสปริง 26 ครับเอาละครับ คู่นี้สำคัญกันเลยครับการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกรุ่น 52 กิโลกรัมของทางด้านเพชรป่าซางอสนิทพันธ์ กับชายกลางสสมบัติจากสปป.ลาวครับ2ยกที่ผ่านมาคู่ขี้สูสีครับแลกกันตลอดออกกันไม่มีหยุด หากเสมอกันใน3ยกต้องต่อเวลาครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงยกที่3เอาละครับ เริ่มกันเลยครับ
เปิดฉากมาครับชายกลางเข้าไปหาเพชรป่าซางหัวแข้งขวาโต้ขึ้นมา ยืนรอดักรอโต้อยู่กลางเวทีครับเพชรป่าซางเจ้าของตำแหน่ง
เอาละครับหมัดขวาอีกครั้งครับ ตีด้วยซ้ายพยายามจะรวบตีบ้างเด้งด้วยซ้ายครับ เอาละครับ ยกที่แล้วมีหมัดยกนี้มาเล่งเข่าครับ
เปลี่ยนเกมมาสู้วงในครับเพชรป่าซางยืนรอถีบซ้ายดักเอาไว้ชายกลางไม่สนใจครับกระโจนเข้าไปฟันศอกเข้าไม่ได้หาจังหวะรวบหาจังหวะเสียบครับเสียบในได้ตรงมุมระฆัง
เอาละครับ แยกออกมาอีกทีครับโดยกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อย ทิ้งด้วยหมัดขวาครับชายกลางแม่ยึกยักครับเอาเลยครับยังเติมด้วยแข้งขวาได้ เสียบด้วยซ้ายเติม เอาละครับแต่ว่าเพชรป่าซางก็ยังสวนอยู่นะครับ
แม่เกมคู่ขี้ใกล้เคียงจริงๆครับ สงสัยว่า3ยกจะรู้ผลผู้ชนะหรือเปล่าครับคุณเดชจริงครับ
เอาละครับเดินหน้าต่อล็อกล่างตีด้วยขวาตีด้วยขวาหมุนแล้วตีด้วยขวา3ดอกเน้นๆครับธนาชายกลาง
เป็นจังหวะที่เดินมวยพลาดของทางด้านเพชรป่าซางครับโดนชายกลางลักไก่ ตำในเข้ามาเพชรป่าซางต้องหันมาพึ่งมาครับสาวมาได้แต่ก่อนที่จะจับในรวบล่างหาจังหวะเด้งตีอ้าวผลักล้มลงไป
เอาเลยครับแยกออกมาครับ ตั้งเกมกันอีกทีครับ ขยับเข้าหาครับธนาเพชรป่าซางวางด้วยแข้งขวาเจอสวน ล็อกแล้วตีด้วยซ้าย ตีด้วยซ้ายเอาละครับแต่ว่าเพชรป่าซางยังคงโต้แบบทุกเม็ดครับ
นี่แหละครับต่างฝ่ายต่างโต้ต่างฝ่ายต่างเสียบครับ วงในทำผลงานได้ดีใกล้เคียงกัน
เอาละครับฮุกซ้ายเติมด้วยแข้งขวาชายกลางพยายามจะเกี่ยวแล้วตีด้วยขวาคืน โอ้ท่านผู้ชมครับตะลุมบอลเข้าใส่กันแบบไม่หยุดเลยครับ เอาละครับตอนนี้ ในช่วงท้ายเกมครับ
ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีคู่มวยชิงแชมป์จริงๆครับมวยคู่นี้ ออกอาวุธได้ดีทั้งคู่ครับทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วครับนักมวยทั้งสองฝ่าย
โอ้โหนี่ครับจับทุ่มทิ้งเลยครับธนาเพชรป่าซาง เอาละครับกรรมการแยกออกมาไม่ถึง1 นาทีแล้วครับท่านผู้ชมครับ
มาตอนนี้ชายกลางต้องเดินครับมีหมัดตวัดเข้าไปกระโจนเสียบเข่าขวาจับในได้หาจังหวะเด้งตีชายกลางไม่ยอมครับเพชรป่าซางก็ไม่ยอม
เอาละครับแยกออกมา ขยับวางแข้งขวายัดอีกแล้วครับเบิ้ลเลยครับธนาเพชรป่าซางตีด้วยซ้ายคืน แล้วพยายามจะหักเสียบอีกครั้งครับคาเชือกเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับ30 วินาทีครับ ยังพอมีเวลาให้กับทั้งคู่ครับ
มาตอนนี้เพชรป่าซางต้องเดินเข้าหาครับ ไล่ตอนอยู่มุมน้ำเงินครับเดินจี้เข้าไปอีกหมัดตวัดซ้ายขวามาชายกลางไม่สนใจครับรัดล่างเอาไว้หาจังหวะเด้งตีโดนเก็บล้มลงไปอีกที่ล้มลงนี้สวยครับเพชรป่าซาง
เอาละครับ เริ่มจะลุกช้าเหมือนกันครับทางด้านชายกลางเพชรป่าซางขยับชายกลางออกมาตั้งเกมครับเบิ้ลอีกแล้วครับ ชายกลางจับในตีด้วยขวา โอ้โหเอาละครับครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับในการป้องกันตำแหน่งแชมป์รุ่นพิกัด52กิโลกรัมของเจ้าของแชมป์อย่างเพชรป่าซางอสนิทพันธ์จากลำพูนครับ แล้ววันนี้มีผู้ท้าชิงครับจากสปป.ลาวครับชายกลางสอสมบัติ นี่นะครับจังหวะวางแข้งขวาครับ แล้วทิ้งด้วยหมัดตบด้วยซ้ายต้องบอกว่าครบเครื่องจริงๆครับสำหรับทางด้านเจ้าเพชรป่าซางครับในวันนี้ดูครับจังหวะล็อกเอวแล้วทุ่มลงไปครับ นี่ครับวงในรวบไว้แล้วยกทิ้งเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับแชมป์จะอยู่ที่เอวของเพชรป่าซางหรือจะถูกย้ายไปที่ชายกลางไปลุ้นกันครับ
หลังจากผ่านไปอย่างดุเดือดถึง3ยกครับช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App Download now on iOS and Android. Bonus for Blue and Red Corner Max มวยไทย Mobile App.
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับรางวัลโบนัสไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, เพชรป่าซาง อสนิทพันธ์ And he can protect the belt for the second time. ลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญหนึ่งในโปรโมเตอร์ของสนามแม็กซ์มวยไทย คุณสุภชินเงินบำรุง ขึ้นมามอบเข็มขัดแชมป์บนเวทีครับ Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Supashin เงินบำรุง one of our promoter. He represents a 52 kg Global Fight Champion belt to เพชรป่าซาง อสนิทพันธ์
The Global